พี่ขายวัวได้เงินเท่าไหร่ ชายผู้เป็นผัวรีบตอบเมียของเขาทันทีทันใดเหมือนกันว่า อุตส่าห์จูงวัวเข้าไปในเมืองไม่มีใครซื้อเลย ก็เลยแลกวัวกับม้า ผัวหาบเมียคอน ในกรุงพาราณสี ยังมีผัวเมียคู่หนึ่งทั้งสองรักกันมากตั้งแต่แต่งงานกันมาไม่เคยขัดใจกันเลยเมียว่าอย่างไรผัวก็ว่าตาม และในเมื่อผัวเห็นดีอย่างไรแล้ว เมียก็พลอยเห็นชอบด้วยเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง ผัวเมียทั้งสองเกิดเดือดร้อนมีความจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งขึ้นมาแต่ไม่สามารถจะไปหยิบยืมใครได้เลยจึงตกลงเอาวัวไปขายโดยชายผู้เป็นผัวเป็นคนจูงไปขายในเมือง บังเอิญวันนั้นไม่มีใคร ที่จะรับซื้อวัวเลยสักรายเดียวเขาจนใจไม่รู้จะทำอย่างไรจึงจูงวัวกลับออกมาด้วยหัวใจเหี่ยวแห้งเป็นที่สุดพอออกจากเมืองไม่ไกลนักเขาพบชายคนหนึ่งขี่ม้าสวนทางมา เขาเกิดอยากได้ม้าขึ้นมาทันทีทันใด จึงขอเอาวัวแลกกับม้าเจ้าของม้าอยากได้วัวอยู่แล้ว จึงตกลงแลกกันทันที ตาผัวขี่ม้าได้สักครู่ ม้าทำพยศกับเขาจนเขาเกือบตกม้าคอหักเขารู้สึกเบื่อม้าเสียแล้ว พอเดินไปได้หน่อยหนึ่ง ก็พบกับชายคนหนึ่งจูงหมูมาเขาจึงเจรจาขอแลกม้ากับหมู เจ้าของหมูรีบตกลงทันทีเขาจูงหมูเดินทางกลับบ้านต่อไป ขณะที่จูงมานานหมูดิ้นรนจะออกนอกทาง ครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้เขาต้องออกแรงฉุดหมูจนเหนื่อย เลยเกิดความเบื่ออยากจะเลี้ยงหมู และก็พอดีขณะนั้นมีชายคนหนึ่งจูงแพะมาเขาจึงเจรจาขอเอาหมูแลกกับแพะทันทีซึ่งชายผู้เป็นเจ้าของแพะก็ตกลงแลกตามความประสงค์ของเขาและเขาจูงแพะเดินทางกลับบ้านต่อไป แต่พอมาได้หน่อยหนึ่ง เขาได้พบกับชายอีกคนหนึ่งจูงแกะมาเขาเกิดความคิดขึ้นว่าเลี้ยงแกะก็ได้ประโยชน์มากกว่าแพะ จึงเจรจาขอแลกแกะอีกวาระหนึ่ง ซึ่งเจ้าของแกะก็ยอมแลกด้วยความพอใจเป็นที่สุดเขาเดินทางได้มาประมาณครู่ใหญ่ก็พอดีพบชายคนหนึ่งต้อนห่านสวนทางมาเขาเกิดความคิดขึ้นว่าห่านน่าเลี้ยงยิ่งกว่าแพะ กว่าแกะ จึงตัดสินใจเข้าไปแลกเอาห่านจากชายคนนั้น ซึ่งเจ้าของห่านก็ตกลงแลกในทันทีทันใด เพราะเห็นว่าได้กำไรดีต่อมาสักครู่ เขาได้สวนทางกับคนอุ้มไก่เขาเกิดอยากได้ไก่ขึ้นมาจึงเจรจาขอแลกไก่กับชายคนนั้นครั้นแลกได้แล้วก็เดินทางมุ่งหน้ากลับบ้านด้วยความกระยิมยิ้มใจ ที่ได้สมประสมทุกอย่างทุกเรื่องแต่ครั้นเดินมาได้หน่อยนึงเกิดหิวข้าวขึ้นมา จึงตกลงขายไก่ได้เงินไม่กี่อัด แล้วนำเงินจำนวนนั้นไปซื้อข้าวกินจนหมดเสร็จแล้วปลอบใจตัวเองว่าถึงแม้ข้าจะไม่ได้อะไรกลับบ้าน ก็ยังดีกว่าจะปล่อยให้ท้องหิวจนเป็นลมเป็นแล้งไป ครั้นแล้วก็เดินทางมุ่งหน้ากลับบ้าน พอมาถึงบ้านทันทีที่เมียเห็นหน้า เธอดีใจมาก รีบถามขึ้นทันทีว่าพี่ขายวัวได้เงินเท่าไหร่ชายผู้เป็นผัวรีบตอบเมียของเขาทันทีทันใดเหมือนกันว่าอุตส่าห์จูงวัวเข้าไปในเมืองไม่มีใครซื้อเลย ก็เลยแลกวัวกับม้า เมื่อเธอได้ฟังนั้นแทนที่จะโกรธกลับพูดขึ้นอย่างดีใจว่า แม่ดีจังเลย เราได้ มันเทียมรถนั่งไปวัดจูงมัน เข้ามาสิพี่ ผัวรีบตอบต่อไปว่าน้องเอ้ยพี่ไม่ได้มันเอามาดอก พี่เอาแลกกับหมูเสียแล้วเมียของเขาดีใจอีกเช่นเคยว่าวิเศษเลยพี่ต่อไปนี้เราจะได้กินทอดหมู หมูย่างอย่างเต็มที่และเมื่อแขกมาเยี่ยมเราเราก็จะได้เอาเนื้อหมูออกมาเลี้ยง รีบไปเอามาสิพี่ พี่ไม่ได้เอาหมูมาดอกน้องเอ้ย พี่ไปแลกกับแพะเสียแล้ว ครั้นเมื่อ ได้ยินดังนั้นเมียก็ดีใจอีกครั้งเธอพูดว่า แม่ดีเหลือเกิน เราเลี้ยงหมูไม่เป็นลงท้ายจะขาดทุน ถ้าเรามีแพะเราจะมีทางมีกำไร คือเราเอาทั้งนมทั้งเนยพี่รีบจูงแพะเข้ามาสิพี่คราวนี้ผัวพูดอ่อยๆขึ้นอีกพี่ไม่ได้เอามันมาดอกน้องเอ้ยพี่แลกกับแกะเสียแล้วเมียดีใจอีกเช่นเคยแม่พี่คิดถูก แกะเลี้ยงง่ายกว่าแพะเป็นไหนไหน พี่รีบเอาเข้ามาสิผัวตอบต่อไปอีกว่าพี่ไม่ได้เอาแกะมาดอกน้องเอ้ย พี่เห็นชายคนหนึ่งเขาต้อนห่านมา เห็นไข่มันฟองใหญ่ดี พี่เลยขอแลกกับห่านเสียเลย เมียของเขาก็รีบตอบขึ้นว่าแม่ น้องกำลังต้องการห่าน อยากได้ห่านอยู่แล้ว เพิ่งได้สมใจคราวนี้เองต่อไปเราจะได้กินห่านได้ค้นของมันมายัดหมอน พี่ไปอุ้มเอาห่านมาสิ ผัวได้ยินเช่นนั้นก็ตอบเสียงละห้อยละห้อยอีกว่า เปล่าพี่ไม่ได้เอาห่านมาดอก พี่แลกกับไก่เสียแล้ว แทนที่เมียจะโกรธเมียกลับพอใจอีกเช่นเคย ดีจริงๆพี่ช่างหัวใจตรงกับน้องเสียจริงๆเชียวละ ไก่ดีกว่าห่านตั้งเยอะไปอุ้มมันเข้ามาสิพี่ คราวนี้ผัวตอบอย่างเสียงค่อนข้างแหบแห้งว่า น้องเอ้ยพี่ไม่ได้เอาไก่มาดอกเพราะหลังจากที่แลกกันแล้ว เดินไปเดินมาได้หน่อยหนึ่งก็เกิดหิวข้าวพี่จึงขายไก่ซื้อข้าวกินเสียแล้วแม่ จำเป็นจริงๆน้องเอ้ย เมื่อได้ฟังดังนั้นแทนที่จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ กลับดีใจอย่างที่สุดน้องก็เข้าพก นางก็เข้ากอดผัว แล้วบอกเสียงหวานขึ้นว่า โธ่พี่ขายไก่เสียได้ก็ดีแล้ว เพราะเราไม่มีความจำเป็นต้องเลี้ยงไก่ และพี่ไม่ได้อะไรมาก็อย่าเสียใจไปเลย พี่กลับมาให้น้องเห็นหน้า น้องก็ดีใจพอแล้วพี่ ครั้นแล้วก็พาผัวเข้าบ้านให้อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลา แล้วก็นอนหลับอย่าง สุขารมณ์ คติธรรมจากเรื่องนี้ อันคู่ผัวตัวเมียนั้นหากเข้าลักษณะ ผัวหาบเมียคอน ต่างคนต่างคล้อยตามกัน ไม่ขัดคอกัน การทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่มี และครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป